ยี่이렇게큰행사에참여할수있게도와주신ชาร์ลี에게가장ขอบคุณมนะคะขอบคุณมากค่ะที่เชิญมาในวันนี้แล้วก็ยินดีมากๆที่ได้มาร่วมง,งานในวันนี้ค่ะเป็นงานใหญ่มากๆเลยแล้วก็ขอบคุณรู้สึกขอบคุณชาลีอยู่เสมอค่ะที่ชวนมาด้วยอือซึ่งงานวันนี้ก็คือมาออกงานใหญ่ขนาดนี้ร่วมกับคุณชาลีด้วยความรู้สึกเป็นงไงบ้างค่ะ ถ้าัดไปจะได้ไหมถ้าถัดไปจะได้ไหม้าไม่เาปุ่งบนงม่มความรู้สึกที่วันนี้ได้ออกงานคู่กับทักชมาถ้กโ่รามือทักชมาอ่าอ่ e s 큰행사에참여하게돼서정말기쁘고요 어, 저를 태국에 오게 해주신 찰리, 찰리에게 정말 진심으로 감사드리고 어, 찰리 덕분에 이런 큰 행사를 할수 있어서 정말 감사합니다 찰리 팬분들 찰리 정말 진심으로 감사합니다 어디 잘망망히라 말로만 입었냐 입을 막니 빨리 강래야 강래스 커콘 잘리 망망히 해래마니리로가 로스 커콘 쿠폰 팬가 쿠폰 강 ฝึกภาษาไทยอะไรบ้างคะาษาไทบคุณค่ะิดใจกัาเลกภาษาไทยอะไรบ้างครับว่าว้านนมาเือมะนช่วยช่่ฮิวมังมากฉันยากิงกกสนุกสานุกตลกตลกค่ะฮิวจะตายอยู่ในอู่ใครไม่ค่อยสอนะลูกูคะที่ชุดน เยอเอ่อเพนบุนตเกลว่าชาลีแฟนับกับชาลีเป็นคนสอนค่ะแล้วก็เขาเขาเรียนรู้เองด้วยครับผมเ,เ,พเพราะว่าเขาแบบรู้สึกแบบอยากขอบคุณคนไทยหลายๆคนแล้วก็เลยแบบพยายามที่จะแบบเรียนรู้ภาษาไทยแบบมากขึ้นจริงๆทุกวันเขาจะแบบพยายามพูดตลอดว่านะให้คนใกล้ตัวเนี่ยสอนภาษาไทยเขาเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้เขาก็มาทํางานที่ไทยแล้วเขาก็อยากแบบทําให้มันเต็มที่แล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแคกามีอามยากฟังอะไรแฟนขับนะโรเนเดอรันเจอโจว์มายสึมปุตัตรี 어, 항상 이렇게 어, 진짜 처음부터 끝까지 오랫동안 저를 지켜봐 주시고 제가 태국에서 일할 수 있게 먼저 미리 예언하시는 분들도 계셨었는데 정말 그게 이루어져서 저도 가, 저도 기쁘고 팬분들도 기뻐서 다 같이 기쁠 수 있어서 정말 좋아요. 그리고 태국에 어, 살고 싶을 정도로 정말 좋습니다. กริใจมากๆค่ะที่ได้มา <목소리> ช่วยสนับสนุนมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยแล้วก็จริงๆเขามีเคยได้ยินคำทำนายว่าจะได้มาทำงานที่ไทยด้วยแล้วก็ดีใจมากๆที่มันเป็นจริงขึ้นมาค่ะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะโอเคครับแต่ว่าเดี๋ยวตัดรื้อเลยครับอันไหนเป็นไงนบ้างวันนี้ได้ผมย้ำมนเดิมผมผมขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกคนนะที่แบบเป็นเหมือนครอบครัวเราแล้วก็แบบไม่ว่ายังไงก็แบบยังยังมากันแบบเยอะมากผมดีใจมากๆนี่ขอบคุณทุกคนจริงๆทุกคนแล้วก็ <T> <mic> ไ,มไม่ใช่ไม่ใช่แบบว่าที่แบบทุกคนแบบน่ารักมากันตลอดน,นี้ก็แบบดีใจมากๆแล้วก็ดีใจแทนเขามากแล้วตัวผมก็ดีใจกว่าทุกคนมากๆตรงที่แบบว่าได้พาเข้ามาได้ได,ได้ได้สุดท้ายเราได้มายืนด้วยกันกรตรงนี้มันเป็นอะไรที่แบบมันเป็นอะไรที่จริงๆมันแทบจะเป็นเป็นเป็นความจริงแทบไม่ได้แต่วันนี้แบบเราทํากันมาจนถึงจุดนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ขอบคุณนักข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่แบบว่าคอยเป็นกําลังใจให้ร้องแต่วันแรกผมก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจมากๆมาเยอะขนาดนี้ ก็ดีใจครับเป็นสิ่งที่แบบผมคิดไว้อยู่แล้วทั้งหมดนั่นแหละแล้วก็ดีใจมากที่แบบมันสําเร็จตรงที่แบบตัวเขาได้มาแล้วมีทุกคนต้อนรับก็คืออีกเรื่องหนึ่งก็คือมันเป็นความน่ารักของเขาด้วยที่ที่แบบว่าทําให้ทุกคนยังอยู่เขาได้นานก็ขอให้เขาแบบน่ารักแบบนี้ไปนานๆตลอดไปครับผมว่าเขาตื่นเต้นผมว่าเขาตื่นเต้นไอ้วันวันนี้ที่เพื่อนๆอาจเห็นเขาเขานิ่งหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะตื่นเต้นนะครับบวกกับอากาศวันนี้คือ ร้อนไหมร้อนแบบสุดๆจริงๆนะฮะก็แต่ว่าก็ต้องขอบคุณงานนี้จริงๆที่แบบให้โอกาสเราสองคนได้มาผมดีใจมากๆเราก็ไม่แพ้กันใช่ไหมเน็กเราก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันนี่เราเก็บทรงอยู่หรือเปล่าโอ้โหไม่เก็บแล้วครับผมนั้รักน่ารักดีใจมากก็อยากให้ทุกคนแบบรักเขาให้ให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยก็แบบดีใจมากๆครับวันนี้ผมดูเก๊กไปหน่อยใช่ไหมอยู่กับสาวอย่างเงี้ยแหละ ก่อนนล่ไว้ก่อนเลยเพราะการทำงานด้วยกันหลายอย่างกันใช่ไหมครับครโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษในรอบนี้เพลงมลยมีครับผมผมมีเพลงที่อยากทำแบบเพลงะกอการมินก็อยากทำอยากทำเพลงให้เขาแบบหลายๆเพลงด้วยแล้วก็เป็นเพลงที่แบบเราทำให้จริงๆเลยแล้วก็ยกให้เขาไปเลยตอนนี้ก็แบบดูอยู่ว่าเขาอยากทำเพลงแนวไหนบ้างอะไรเงี้ยพราะจริงเขาชอบร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้หลายอย่างด้วยแล้วก็การแสดงก็แบบ เก่งมากๆด้วยอะไรเงี้ยเวลามาทํางานก็เป็นอะไรที่แบบทําให้งานง่ายขึ้นมากๆเขาเรียกเสไหมว่าอยากร้องเพลงแนวไหนครับเขาบอกอยากทําเพลงแบบเพลงน่ารักน่ารักสองแฮปปี้แฮปปี้รักหรือเปล่าใช่ต้องเพลงรักอยู่แล้วครับผมขอแต่งหรือเขเป็นแฟนคะเออเขาแต่งให้กันดีๆก่อนใช่ใช่เราได้คุยกันไหมครับเปความสำคัญเพราะว่าอย่างตัวกามินทีบอกไม่คาดคิดว่าจะได้มาร่วมงานที่เมืองไทยเพราะว่าเขาก็ดูดวงมาก่อนว่าเขาจะมีโอกาสได้มาอะไรเงี้ยเรามีคุยกันไหม ค <c oughs> ุยกันยังไงนะพี่คุยกันว่าเออแบบไม่ค่ดคิดว่าจะมาร <c oughs> คิดคิดผมผมก็จะเป็นคนพูดตลอดแต่จริงอะผมผม,มเป็นคนที่คิดไว้แล้วว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างตัวผมก็อาจจะจะแบบพอรู้ก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเราตั้งใจในการทำบางสิ่งมากแล้วเราก็ใช้ความจริงใจของเราเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยถึงจะเหนื่อยอะไรหลายๆอย่างแต่ก็จบมันก็คือมีความสุขมากสุดท้ายมันก็เนี่ยได้มายืนอยู่ตรงนี้ด้วยกันเป็นอะไรที่ดีมากอยากดูว่ากาเินเนี่ยได้ดูดูดวงดูดวงว่าจะได้ทำงานที่เกาหลีแล้วเอ้ยทำงานที่ไทยแล้วจะมีแฟนคนไทยหรือเปล่า 태국에서 일하는 거를 알고 있었는데 혹시 남친도 태국 사람이지? 러방 러방. Maybe. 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 기대기대. 그래 เปาเป้ไม่ต้องเกรงใจสริลิฟต์ยืดใช่ yes ขอบคุณครับผมแต่ว่าตัวเราสมองกันเหรอพวกเราสาธุเดี๋ยวปล่อยให้มันเป็นไปแบบตามสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับผมเขาเขาดูแล้วเราอยากไปดูไปเช็คบ้างไหมคะดวงของเราไหนค่ยผมไม่ต้องเช็คหรอกครับ ก็เนี่ยรอดูแล <agę> ้วก็พยายามทําตัวให้มันดีขึ้นดีขึ้นหลายๆอย่างนะแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบให้แบบมีทํางานมีความสุขพยายามทําให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยพองคนที่ง่ายๆสบายสบายอยู่แล้วก็เป็นอะไรที่แบบดีใจมากนะยังทำคะแนนอยู่ทุกวันหรือทุกนาทีไหมใช่ใช่ทำอยู่ครับผมตลอดเวลาครับแล้วเราให้ขาดบ้างไหมคะไอที่ทำคะแนนมาเขาว่ายังไงบ้างเขาก็คือจริงๆอ่ะหลายหลายคนอาจจะต้องเข้าใจตามความเป็นจริงเรื่องหนึ่งนะคือเขาก็พยายามอยากแบบว่าเอนเตอร์เทนให้ทุกคนมีความสุขเวลาไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วก็บางคนก็อาจจะแบบว่าแบบอาจจะ เวลาดูเราสองคนแล้วเครียดไปหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆอะตามหลักความจริงแล้วเนี่ยเขาก็เขาอาจจะเหมือนเด็กนะแต่จริงเขาโตมากๆแล้วเพราะเราสองคน,นอายุเท่ากันเลยเสามสิบเอ็ดแล้วซึ่งเขาก็31แล้วแบบในการที่แบบว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์หลายๆอย่างเนี่ยมันต้องใช้เวลาจริงๆในในเรื่องความจริงเ่ยเนาะเราแบบว่าต้องใช้ความต้องใช้เวลาต้องใช้การเรียนรู้กันอีกมากมายอะไรเงี้ยแปว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเยอะเพื่อเขาเลยใช่ไหมครับตัวผม ก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วแหละแค่ว่าผมอยากแสดงมุมไหนให้เพื่อนๆได้เห็นอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ดีใจดีใจมากที่ได้แบบรู้จักเพื่อนๆใหม่ๆอีกมากมาย<ด>แล้วก็ต้องขอบคุณมาก <ๆ S 2> ผมเป็นคนที่โชคดีก็โชคดีโชคร้ายก็โชคร้ายแต่ชโชคดีมากกว่าผมเวลามีความรักกี่ครั้งมีความรู้สึกดีในเรื่องความรักเนี่ยทุกคนแบบน่ารักมากมเปิดใจให้ผมแล้วก็แบบรอดูไปด้วยกันเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบดีมากที่ผมโชคดีจริงๆตรงนี้นครับถ้านานๆทีเขามาเราลเราจะหาตัวพวกของเขาเป็นแฟนเลยไหมเพราะว่าทุกอย่างมันเข้ากันแล้วขอหรอ ก็มีมีมีก็ถามถามบ้างแต่ว่าก็คือสุดท้ายอ่ะเราเราคุยกันแบบผู้ใหญ่พอจริงเราสองคนโตกันมากล้วก็ต้องคุยในหลักความจริงแล้วว่าทุกอย่างมันต้องต้องใช้เวลาต้องใช้ความพัฒนาแต่อย่างที่ผมดูเนี่ยที่ความรู้สึกผมเนี่ยเราทํางานกันไม่กี่วันมันก็รู้สึกมีความสุขขึ้นมากๆแล้วมันก็แบบมีอะไรที่คนแบบว่าบอกว่าเออใกล้ชิดกันมากขึ้นอะไรเงี้ยเดี๋ยผมก็จะพยายามหาวิธีเนียนเนียนใกล้ชิดกับเขาเยอะๆแล้วก็ตั้งใจจะขอ อใช่ใช่เดี๋ยวก็ต้องมีการคุยกันอยู่แล้วแต่คือทุกอย่างอยู่ที่อยู่ที่ความจริงที่เนี่ยครับบอกกัมมินว่าถ้าเกิดนัขอเป็นแปงโอเคไหมครับฉันรีบชาทำชิ้น่าสนีคุณมรคชิันทีบผมไหดี๋วนีดี๋ยวน้จริงจริงอเคอ๋อผมก็เลยามันก็ส้อโอเคโอเก่งมัน่ โคตรเก่งเยมีคำว่าชารีแฮนซัม Yes very handsome ตกใจ first time very ตกใจ small face a big eyes very kind yeah this is o ย r t หา e yeah this is ห e yes หลายคนบอกว่าแบบว่าพวกนี้คือ l คกี้ in game แล้วก็ lucky in ลิ v e เราารร้สึกแบบ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆอีกทีหนึ่ง <S <S 1> <S 1> แล้วก็คือก็ดีใจอ่ะผมก็ดีใจมากๆเลยแบบมาได้ได้เจอสิ่งดีๆมากขึ้นไม่ได้แค่เจอเขาเจอเพื่อนๆที่แบบน่ารักมากๆที่แบบเปิดใจให้เราแล้วก็ให้กําลังใจใเราทั้งคู่อะ่ะมันเป็นอะไรที่แบบผมว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องเรื่องบังเอิญร้อยเปอร์เซ็นต์มันเป็นแบบสิ่งที่แบบผมก็ต้องทุ่มเทพยายามหลายอย่างด้วยที่จะให้มันเกิดขึ้นในวันเนี้ยแล้วก็มีความสุขมากๆครับผมแต<ล>่คิดว่าา้าสอกเป็นอุปสรรครอง เรียนเพิ่มเติมกันไหมอ่ะฮะผมมีเรียนเพิ่มเติมกันไหนม่ะ,มมมะมจะพยายามให้เขาเรียนเพิ่มเติมเป็นตัวเขาที่ท,ที่จะต้องเรียนเพิ่มเติมอีกมากมายเพราะผมเชื่อว่าแบบอยากให้เขาได้ทํางานที่นี่แล้วก็ใครจะว่าใครจะอะไรเราก็ไม่เป็นไรสุดท้ายทุกคนจะจะรู้จุดว่าเหมือนที่ตอนนี้เขาพูดไทยได้มากขึ้นเข้าใจมากขึ้นผมนินทาอะไรก็เริ่มไม่ค่อยได้ละเข้าใจนัเนเ่ยเห็นนิ่งแบบนี้เรียนเกาหลีด้วยไหมคะ แรกๆก็เรียนนะครับแต่หลังๆคิดว่าเออเดี๋ยวเขาต้องมาอยู่ไทยแล้วก็ให้เขาแบบว่าฝึกเยอะๆใช่ดันไงนะรดูตั้งใจจะเป็นป่าดันตัวการมินเลยให้มาอยู่ที่นี่ทำงานที่นี่เลยใช่ไหมเข้าใจเข้าใจจริงๆฟังเข้าใจหมดคเช็คขึาเก้าีว่าจะรักกันว่าไงครเฮ้ยถ้าเก้าดีจะรักไอสรังเฮสรังเฮเนี่ยเาบอกรักกันแล้วนะครับ เป็นป่าดันไดการ์ินแล้วก็จะเดินหน้าจีบใช่ไหมครับสำหรับวันนี้วันนี้เดินหน้าจีบก่อนเป็นป่าด้านนี้ครับผม oh. ไม่หลักก็คือน,น่ารักสุดท้ายคือสิ่งที่จะอยู่เขาได้นานที่สุดหรือหลายๆอย่างนั่นคือตัวเขาเองที่ว่าเขาจะทําแบบว่าความน่ารักแบบนี้ได้ตลอดไปหรือเปล่าแล้วก็คือต้องบอกก่อนว่า เรื่องเรื่องราวของเราเนี่ยมันเป็นการให้ใจของทุกคนที่ที่ให้เราสองคนมาเราก็ต้องตัวผมด้วยตัวเขาด้วยก็ต้องให้ใจทุกคนแบบมากๆเลยวันไหนเราดีก็น่ารักทุกคนก็สนับสนุนได้นะผมนะครับวันไหนผมหรือเขาไม่ดีไม่มีความน่ารักก็อยู่สนับสนุนทั้งคู่ได้แต่ผมเชื่อว่าเรายังยังน่ารักกันกันอีกนานผมก็จะพยายามทําให้ดีที่สุดฟิลลิ่งคือจีบไปด้วยทํางานไปด้วยใช่แล้วก็คือผมชอบมากความรักที่แบบความรักที่มันแบบ เปิดเผยอ่ะมีความสุขมากผมแบบมีความสุขจนบางทีตัวเขาก็ก็ก็กังวลอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่ามันคือเรื่องจริงหรือว่ามันคือแบบเราคิดเรื่องแบบว่าแต่งเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่ผมก็พยายามบอกเขาตลอดว่ามันจริงมันจริงมันจริงที่แบบเราเราทำทุกอย่างเนี่ยมันจริงเพราะเราก็ใส่ใจเข้าไปเต็มเต็มร้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับถามบินได้ไหมคะว่ารู้สึกยังไงบ้างที่แบบพี่แบกจีนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยที่ฉันจะทะ <웃음> 어... <웃음> 아, 근데 같이 일해서 정말 정말 기쁘고, 어, 뭔가, 어, 믿기지 않아요. 아직도, 아직도, 어, 찰리 덕분에 이렇게 저도 많은 인기, 많은 분들이 저를 사랑해주시는데, 찰리가 정말 많이 유명하다 보니까 저까지 같이 이렇게 덕을 보게 돼서 정말 기쁘고, 어, 같이 일하면서 너무 일이라고 생각이 안들 만큼 재밌어요. 그 찰리 컴퍼니, 어, ่ริค so um. ่มชาเระู้สึกดีใจมากมากค่ะเพราะว่าจนแบบว่าเขาไม่คิดว่านี่เป็นเรื่องจริงเลยยังรู้สึกเหมือนฝันอยู่ที่ได้มันทางานร่วมกับทุกคนร่วมกับชาลีแล้วก็ร่วมกับทุกคนสทุกคนน่ารักมากดูแลดีจนมาหาเขาเก่งใจขึ้นมาในกครับพี่ขออนุญาตถามหลายๆคนโงกันนะค่ะว่าเขาบอกเขาแปดลกินอีกไหมกลัวคนจะแบบมีการจ้างไหมเพราะว่าเราเป็นป่าด้านขนาดนี้จ้า ูครัผม uh. คือผมต้องบอกว่าแต่แต่ละงานเนี่ยมันหลายคนอาจจะเข้าใจว่าแบบเฮ้ยมันงานเดียวไม่ใช่ uh. แต่ละงานเนี่ยบางทีมันระยะเวลาเนี่ยมันเป็นปีนะครับ uh. ระยะเวลาเป็นปีจริงๆแล้วก็คือต้องทํางานหลายครั้งหลายวันมากแต่ยังแปดหลังเนี่ยยังไม่ไม่จริงเลย <c oughs> ในตอนนี้ที่ผมได้ก็คือว่า ก็คือว่าเท่าที่ได้มันก็ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณสาธุว่าแปดหลักเร็วๆนะได้าจ้างได้ใช่ไหมเขาจ้างได้จ้างได้แ่าตัวมันดูแย่มันจะไม่จ้างได้จ้างได้พวกเราก็ดีใจผมจะถามเขาตลอดนะว่าแบบเต็มใจไหมมีความสุขไหมที่ได้ทํางานเขาจะบอกว่าแฮปปี้ทุกวันทุกวันเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนขอบคุณทุกกาลังใจทุกคนอ่ะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ็นตอนนี้ S <S นี่ <S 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 เ,นเล่าเป็นการส่วน<ด>ตัวเขาเลยอ่ะผมผมอาจจะต้องบอกว่าผมตัวผมอาจจะต้องดูเรื่องดูเรื่องความเหมาะสมสิ่งที่เขาจะเป็นแล้วก็การคุมลุกต่างๆหรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบเราตัวเรายังกล้าพูดว่าตัวผมอ่ะมันม่นใจว่าเราจริงใจที่สุดในการอยู่กับเขาหรือดูแลอ<ล>ะไรเงี้ยเราก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันดีที่สุดสําหรับเขาแบบไม่ได้แบบว่ามาปุ๊บแล้วโดนคนนู้นคนนี้พาไปแบบเละเทะเดี๋ยวมันจะแบบหลุดออกหน้ากรอบอะไรเงี้ยยังไงเพราะว่าไงเขาก็ยังไม่ใช่คนไทยนะยังไม่ได้เข้าใจอะไรเต็มร้อยทุกๆอย่าง ผมก็ต้องขออนุญาตในการที่แบบว่ายังยังควบคุมในบางสิ่งบางอย่างอยู่อะไรเงี้ยครับม่ได้สมบทบาทหลายที่นะครับนักปั้นนักจีบนักลักนักผู้จัดการหัวใจผูการหัวใจอะไรครับผมสาธุครับผมตอนนี้เนในแอร์นักปั้นนักจีบนักลักผู้จัดการหัวใจพร้อมกันไปทั้งหมดนะฮะตอนนปกติเราจะทำงานตอนร้อนวันนี้เท่างานกับการมีเราต้องทำต้อนร้อนวันนี้ผมจะบอกให้ว่าผมพูดจริงเลยนะแบบ จริงๆถ้าใครสังเกต2เดือนที่ผ่านมาผมมีโอกาสที่จะไลฟ์ขายของของผมเองเยอะมากมายผมมีคนติดตามมากขึ้นให้กำลังใจเนี่ยแต่ว่าผมไม่ทำเลยจริงนะที่บอกว่ามาไลฟ์ขายของถ้าเห็นนะผมทำแต่สินค้าที่ติดก,กับผมอยู่แล้วที่ทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแบบผมผมไม่อยากทำงานคนเดียวนะอันนี้จริง, <S <S รงๆเลยนะผมแบบอยากอยากทำงานแล้วก็ ทำวิธีทุกทางให้แบบเขาได้ได้มาร่วมทํางานกับเราด้วยมันก็เป็นเหมือนกําลังใจอย่างนึงที่แบบทําให้ผมอยากทํางานด้วยตอนนี้ผมก็เลยแบบทำงานให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันเลยนะครับผมใช่โอเคค่ะขอบคุณทุกคนจริงๆจริงขอบคุณค่ะดังคือดสวยมากดสวยมากงสวยมากดูดีมาก